นี่หลังจากกินฟางเสร็จแล้วก็มากัดก้อนเกลือกินนะครับ ก็ อร่อยเลย สวัสดีครับ พบกับช่องBanBan OnTourนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ กับการเลี้ยงวัวนะครับ แบบบ้านๆนะครับ ก็ตรงนี้ครับเป็นบริเวณที่ เอาไว้ผูกวัว นะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ให้กินหญ้านะครับ ออกจากคอกนะครับ เป็นหญ้าที่เกิดใหม่หลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ประมาณ 2 เดือนนะครับหญ้าก็เกิดขึ้นตามทุ่งนาแล้วนะครับ เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เอาไว้สำหรับให้วัวกินนะครับ เวลาตอนเช้านะครับออกมานะครับ ตอนนี้นะครับสถานการณ์วัวนะครับ ก็ ถูกนะครับ ก็ยังไม่มีวี่แววที่ราคาขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ก็เลี้ยงแบบนี้นะครับ จะถูกจะแพงนะครับ ก็เลี้ยงไว้นะครับ ไม่สนใจราคานะครับมัวแต่สนใจราคาวัวก็ไม่ต้องเลี้ยงนะครับ ก็นี่นะครับ หลังจาก เอาวัวไปกินหญ้าข้างนอกแล้วนะครับ ตอนเย็นก็ นะครับ เวลานี้นะครับ ก็ให้ฟางกินด้วยนะครับ ประกอบคู่กันไปนะครับ กินหญ้าตอนเช้านะครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
แล้วก็เอามาเข้าคอกนะครับ ก็ให้กิน ฟางนะครับ หลังจากกินฟางแล้วนะครับวัวทั้งสองตัวนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ก็จะมา กินก้อนเกลือนะครับ จะมีก้อนเกลือไว้นะครับ เขาก็จะมากินนะครับ ส่วนนางแดงนะครับ ก็ท้องได้ ครบนะครับ 9 เดือนแล้วนะครับ ตอนนี้รอวันคลอดนะครับเฝ้ารอนะครับ ท้องยังไม่ตกนะครับ นมก็ ยังไม่เป่งเท่าไหร่ครับพี่น้องครับ ส่วนลูกเขานะครับ ก็ตอนนี้ 11 เดือนแล้วนะครับ น้องมะขามนะครับ ก็กินฟางดีนะครับ แม่เขาก็กินฟางดีนะครับ ก็ฟางที่อัดจากการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีนี่นะครับ พี่น้องครับ อัดเก็บไว้แล้วก็กินดีนะครับ ท้องนี่ครับ เริ่มลงแล้วครับ พี่น้อง มาลุ้นว่าตัวเมียหรือตัวผู้นะครับ ก็เป็นการผสมกับเชื้อนะครับ ให้เจ้าที่ปศุสัตว์เข้ามาผสมให้นะครับ เป็นบราห์มันเลือดร้อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะ เป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะ มาลุ้นเอานะครับ นี่นะครับวัวบ้านนะครับ ที่ผมเลี้ยงนี่ครับเป็นบราห์มันผสมไทยกี้นะครับ ไม่ใช่ไทยใหญ่นะครับ เป็นไทยกี้นะครับ รูปร่างเล็กนะครับ สายพันธุ์แม่เขาเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ มาพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ มาเป็นรุ่นลูกก็จะเป็นสีแดงเข้มนะครับ เรื่อยๆนะครับ ก็ลำตัวก็ยังไม่ หนาเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องพัฒนาไปอีกนะครับ พี่น้องครับสำหรับการพัฒนาไทกี้นะครับ กับวัวบราห์มันนะครับ เพราะเราไม่มีเงินทุนที่จะต้องซื้อแม่พันธุ์นะครับ เลือดร้อยมานะครับ เราพัฒนาจากไทกี้นี่นะครับ ก็ทนแดดทนฝนนะครับ กินอาหารไม่เลือกครับพี่น้องครับ วัวทั้งสองตัวที่เหลือนะครับ เป็นวัวลูกคอกนะครับ แม่พัฒนามาประมาณ 40 กว่าปีแล้วพี่น้องครับ ตั้งแต่สมัยผมเล็กๆนะครับ ก็พัฒนาจากไทกี้มาจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็จะได้สัดส่วนประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่หยุดนะครับ ต้องพัฒนาต่อนะครับ จนกว่าจะได้ลำตัว หนานะครับใหญ่นะครับ ส่วนวัวทั้งสองตัวนี้นะครับไม่ได้กินหัวอาหารอะไรเลยนะครับกินหญ้าธรรมชาตินะครับช่วงนี้หลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วก็มากินก้อนเกลือนี่นะครับ หลังจากกินหญ้านะครับตามทุ่งนาแล้วไปผูกไปล่ามไปแล้วนะครับแล้วก็ เอามาเข้าคอกช่วงเย็นนะครับแล้วก็เอาฟางมาให้กินหลังจากกินฟางแล้วก็กินน้ำนะครับแล้วก็เขาจะมากิน ก้อนเกลือแล้วครับที่ผูกเอาไว้นะครับเนี่ยก็เริ่มกินนะครับเมื่อกี้กินน้ำเสร็จแล้วก็ กินก้อนเกลือนะครับเนี่ยกัดเรื่อยไปเรื่อยๆของเขานะครับ มีความสุขนะครับ ก็ประมาณนี้กินทุกวันนะครับพี่น้องครับถามว่าเขาว่าทำไมวัวเลี้ยงอ้วนจังนะครับผมก็ เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ เลี้ยงปล่อยทุ่งนะครับเอาไปล่ามนะครับมี2ตัวนะครับก็มาตกเย็นก็ให้กินฟางนะครับไว้น้ำไว้ในคอกนะครับให้มันเต็มนะครับขาดน้ำไม่ได้นะครับแล้วก็มากัดก้อนเกลือกินนี่นะครับเป็นแร่ธาตุนะครับบำรุงนะครับของเขานะครับ ส่วนแม่ของเขาก็ครบกำหนด 9 เดือนนะครับเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2567 ที่ผ่านมานะครับพี่น้องครับก็อายุในการตั้งครรภ์นะครับท้องของวัวนะครับประมาณ 274 วันถึง 291 วันเฉลี่ยนะครับ รวมนะครับประมาณ 282 วันนะครับ ก็บวกลบ 10 วันนะครับพี่น้องครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการตั้งท้องของวัวนะครับแต่ถ้า ตัวเมียนะครับกับตัวผู้นะครับจะแตกต่างกันนะครับก็มีนะครับคนเฒ่าคนแก่เขาเล่ากันมานะครับเราก็ฟังนะครับถ้าตัวเมียจะคลอดก่อนตัวผู้ แต่จริงไหมนะครับต้องรอลุ้นนะครับก็ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับก่อนคลอดนะครับก็จะต้องเตรียมนะครับผมก็ต้องเตรียมฟาง นะครับ ให้อยู่ในคอกนะครับที่สะอาดนะครับก็จะเอาเขาไปผูกข้างนอกนะครับจะไม่ปนกับลูกเขานะครับเพราะว่าตอนคืนเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้ดูไม่ได้เฝ้านะครับ ก็ เวลาเขาคลอดนะครับ ลูกของเขาที่เป็นพี่เขาเนี่ยครับก็จะมาเหยียบได้นะครับลูกวัวนะครับเราต้อง นะครับแยกตัวแม่ออกนะครับจากลูกที่ติดนะครับกับแม่เนี่ยนะครับเพราะว่าป้องกันไว้ก่อนครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแยกไว้นะครับข้างนอกครับแล้วก็มาปูฟางนะครับทำพื้นที่ให้สะอาดนะครับแล้วก็เวลาเขาคลอดเขาก็จะไม่เปื้อนนะครับหลังจากคลอดแล้วนะครับเราก็ต้องมาเตรียมหญ้านะครับให้กับแม่วัวกินนะครับหลังคลอดนะครับแล้วก็ ดูแล วัวหลังคลอดนะครับก็ต้องเตรียมหญ้าด้วยนะครับเพราะว่าช่วงคลอดใหม่ๆนะครับเราก็ยังให้ลูกวัวเดินไปผูกหรือล่ามตามทุ่งนาเหมือนปกติยังไม่ได้นะครับเพราะว่าลูกเขายังไม่แข็งแรงมารอลุ้นกันนะครับพี่น้องนะครับ ก็จะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับตอนนี้ก็เขากินหญ้ากินฟางเสร็จแล้วครับก็มากัดก้อนเกลือนะครับนี่ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับลูกเขากินเสร็จแม่ก็มากัดก้อนเกลือต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ เพราะฉะนั้นตัวผู้หรือตัวเมียได้หมดครับ ขอให้คลอดมาแข็งแรงนะครับ ครับก็มารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ ครับถึงแม้ว่าราคาวัวช่วงนี้ลงนะครับ ก็ไม่สนใจแล้วนะครับ เลี้ยงดีกว่านะครับ มัวแต่เราสนใจราคาวัวนะครับ มันบั่นทอนจิตใจครับพี่น้องครับ เลี้ยงอย่างมีความสุขดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็พัฒนาสายพันธุ์ควบคู่ไปด้วยนะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับ มาร่วมพัฒนาสายพันธุ์วัวให้มีความสวยงามนะครับ ให้มีความโดดเด่นลักษณะดีๆนะครับ รับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ